สวัสดีครับพบกับเช่นเคยครับกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้ครับจะมาแนะนำรุ่นนี้เลยครับ Toyota FORTUNER สองจุดแปด Legender นะครับโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์เพียง สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชมคันนี้เลยบอกเลยว่ามาใหม่ๆเลยครับ มากันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาชมคันนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โฉมเนี่ยก็จะเป็น Legender โฉมปัจจุบันนะครับ บอกเลยว่าใหม่มากนะครับคันนี้นะครับ อ่า แอล อี ดี อยู่ด้านล่างนะครับ ไฟตัวนี้ก็มีทั้งตัดหมอก หลอดไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวโลโก้นะครับก็จะเป็นเป็นแบบเงาตัวนี้นะครับ อ่า มีกล้องด้านหน้านะครับ นี่ ตัวนี้จะมีกล้องในตัวเรื่องของ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่เป็นตัวตัวที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ตัวล้อนะครับ ก็ยางก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ล้อนี่ขอบ ยี่สิบ นะครับผม ก็เป็นติดรถมาเลย ตัวโช้คนะครับจะเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะครับ ด้านในนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น ทูโทน นะครับ ด้านล่างเป็นสีแดงนะครับ แล้วบนจะเป็นหลังคาดำนะครับ ดิสเบรกนะครับ สี่ล้อนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ พร้อมคอยสปริงของ ที อาร์ ดี นะครับ อ่า อยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ คอยสปริง ที อาร์ ดี โอเค มาดูส่วนด้านท้ายนะครับ ก็จะบอกเลยนะครับ เป็น สองจุดแปด Legender นะครับ นี่นะครับ ก็ยังเป็นรหัส Sigma โฟร์ นะครับ Sigma โฟร์ ก็จะ อ่า บอกในเรื่องของเป็นรถ เป็นรถที่ปีเรื่องของขับสี่นะครับ สามารถขับสี่ได้ โฟร์ wheel drive นะครับ โอเค ผมเปิดฝาท้ายให้ดูครับผมอ่า ลูกค้าก็อาจจะถามนะครับ ว่าทำไมขายมีอุบัติเหตุหรือเปล่านะครับ ผมก็จะให้ดูตรงนี้เลยครับว่ารถนี้แบบเดิมๆมากครับ คันนี้มีประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับ ลูกค้าสามารถสอบถามจากศูนย์ได้เลยนะครับ ว่าเรื่องของการเคลมมีไหมนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับ พอรับรถมาสภาพนี้เลยนะครับ ก็มีนี่ครับซับวูเฟอร์ด้านหลังนะครับ ก็เป็นออปชั่นของ ที อาร์ ดี เขาอยู่แล้วนะครับ ภายในสีดำนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าห้องเครื่องครับผม ดูครับ หน้าห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น สองจุดแปด เทอร์โบนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูที่จุดตะเข็บนะครับ ด้านข้าง นี่นะครับ ก็จะดูน็อตนี่ครับ เดิมนะครับ สีแดงดูง่ายนะครับ ถ้ามีการรอยถอดนี่ผมบอกเลย ก็จะมีรอยขันแน่นอนครับ อ่า ดูฝากระโปรงเดิมๆนะครับ อันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ไมล์เพียง สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โอเค คันนี้ก็ยังมี warranty ศูนย์ให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านในรถครับผม กุญแจนะครับ ก็จะทำเป็นสีพิเศษออกมานะครับ จะมีเหลือบเทานี้นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นโลโก้ FORTUNER นะครับ อ่า ดูแผงคอนโซลนะครับ ก็จะเป็น two-tone นะครับ ก็จะมีเป็น two-tone ดำกับสีครีมนะครับ กระจกนะครับ ออโต้ทั้งสี่บานนะครับ นี่ก็จะเป็นปรับสวิตช์ควบคุมนะครับ ตัวนี้เป็น Push Start นะครับ นี่ก็จะมีตัว อ่า เปิดฝาท้ายนะครับ แล้วเปิดฝากระโปรงหน้าถังน้ำมันนะครับ พวงมาลัยนะครับ หุ้มหนังนะครับ แล้วก็พร้อม multifunction Cruise Control แล้วก็ อ่า Paddle Shift นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Adaptive Control ด้วยนะครับ ป้องกันรถ อ่า ออกนอกเลนนะครับ แล้วก็รักษาระยะการชนของรถนะครับ มาดูของเลขไมล์ครับ ตัวนี้นะครับ ขอโทษครับ เลขไมล์สองหมื่นหนึ่งนะครับ ยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เลขไมล์เบาะก็จะเป็น two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีครีมนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ขออนุญาตนี่ลงนี่ครับ ก็จะมีเรื่องของ อ่า กล้องนะครับ ก็จะมีเป็น สาม ดี ได้นะครับผมมอง สาม ดี นะครับ นี่ครับ ก็จะมีเป็นขึ้นเป็น สาม ดี นะครับ บอกเลยน่าใช้มากครับตัวนี้ แอร์นะครับ ก็เป็นอัตโนมัติ แล้วก็มีเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เอช ทู เอช โฟร์ แล้วก็ แอล โฟร์ นะครับ ระบบ ดี เอ ซี ลงทางลาดชันนะครับ ก็ตัวกล้องนะครับ บันทึกเหตุการณ์ก็จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเลนตัดแสงนะครับ ภายในสีดำนี่ผมบอกเลยว่าดูคลาสสิกดูคุมโทนมากนะครับ น่าใช้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ FORTUNER ก็บอกเลยออกเป็น เอส ยู วี ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็พูดง่ายก็รุ่นนี้ก็ใช้กันเยอะมากนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะอยู่ อันนี้จะเป็น Wireless Charger นะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วลูกค้าเปิดตัวโทรศัพท์เป็นบลูทูธแล้วก็วางสามารถชาร์จได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็ยังมีโหมดต่างๆนะครับ Eco Sport นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีโหมดสปอร์ตเป็น Paddle Shift เหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมก็ขออนุญาตไปสรุปราคากับรุ่นรถอีกทีนึงครับ ครับ ขออนุญาตสรุปราคานะครับ Toyota FORTUNER สองจุดแปด Legender นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ราคานะครับ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ บอกเลยว่า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับผม เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะเลยด้วยสภาพรถนะครับ ใหม่มากนะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ บอกเลยว่าสวยจริงครับคันนี้ใหม่มาก โอเคครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจและรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ถ้าสนใจรถรุ่นไหนก็อาจจะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมก็จะหารถมารีวิวให้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ต้องขอบพระคุณครับผม ขอบคุณครับ